สวัสดีทุกคนในสีเองนะ คือวันนี้มันมีเรื่องน่าตื่นเต้นคือมีกล่อง custom มาใหม่ เป็นพวกแบบของแดงที่อยู่กับเซตฟาโรห์อะไรเงี้ย พวกตัวอนูบิสแล้วเราอะอยากได้นะ
ไอศีลมันเอาว่ะ
ก็เลยจะมาเปิดสักหกครั้งเจ็ดครั้ง มา มาดูกัน
ตื่นเต้นมาก
ก็คือ ของดีเด้อ ว่าไม่ได้ อ่ะ อีกสักหน่อย หรือดวงมันยังไม่มา หรือมันกำลังงงอยู่ว่า เอ๊ะ ทำอะไร คือเราไม่ได้เปิดกล่องมานานมากเลยนะ ว้าว ทุกคน
ยินดีด้วย
มันก็ไม่ใช่ของที่อยากได้ แต่ก็ ก็ของชมพูอ่ะ ก็โอเค พอใจในระดับหนึ่ง ไม่เอาชุดนี้ได้ไหม
ยินดีด้วย
มันก็ให้เยอะอยู่นะ อืม คือมันให้เยอะอะ แต่ว่าได้แต่ของม่วงวะ
ของดีดีทั้งนั้น
ทุกคน
ตื่นเต้นมาก
อะโห ต้องลุ้นอยู่ไหม ทุกคน อ่ะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นเหลือเกิน โอ้โห อยากได้มากๆ ชอบชุดนี้มากๆ ล่มได้สองอันแล้ว
ของดีดีทั้งนั้น
ไปอีก อันนี้คือครั้งที่เจ็ดแล้วนะ ยังไง ฮัลโหล โอ้ย
ยินดีด้วย
ทุกคน เออ ไม่ได้อะ ของแดงอะ คือเราควรเปิดต่อไหมวะ อ่ะ ก็ยังไง คลิปนี้คือ คือครบแล้วนะ สามพันเจ็ดร้อย ยู ซี หายวับไปกับตา ขอบคุณมาก ไปก่อนแล้ว ไว้เจอกัน